ครับสวัสดีครับ เจอกับ ช่องซุอย่างซุแนวอีกครั้งนะครับแล้ววันนี้ มีโปรเจกต์มา น้ำตกผาเอียงครับ ไม่รู้ว่า จะเป็นอย่างที่เขาว่าไหมว่ามันจะมีเส้นทาง จากน้ำตกผาเอียงจนถึงน้ำตกตาดโตน เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันครับ เราจะไปสำรวจเส้นทางกันว่ามันจะไปได้จริงๆไหม วันนี้ก็ วันที่ เท่าไหร่เนี่ย วันที่21ครับ เดือน2กุมภาพันธ์68ครับ เราก็ รอดูกันครับว่าจะ ได้ ความบันเทิงขนาดไหน อันนี้ก็ ทางขึ้นน้ำตกผาเอียงครับ นี่ก็ เป็นบ้านคน อันนี้ก็จะเป็นจุด ตรวจ น้ำตกผาเอียง ทางเข้า นี่แหละครับ ขับมาเรื่อยๆเราก็จะมา เจอสามแยก สามแยกตรงนี้ก็คือ ถ้าตรงไปนู่น ไปน้ำตกผาเอียงครับ แต่ถ้าเลี้ยวขวา เขาว่า มันจะทะลุกับน้ำตกตาดโตน เดี๋ยววันนี้เราจะลองกันดูครับ เราก็เลี้ยวขวาไปครับ เพราะว่าสำรวจเส้นทางครับวันนี้ คุ้มสี่แยก ทางขี้ดินเลยฮะ ไปกันครับ โอ้ขับมาเรื่อยๆก็มาเจอไฟไหม้ป่าครับยังไม่ดับเลย ยังควนอยู่เลย ไฟเพิ่งไหม้ไปน่าจะ เมื่อคืนนี้มั้งครับเนี่ย ต้นไม้อะไรก็ไหม้หมดเลย
เลี้ยวขวา
ควันเลยนะฮะ นี่ เพิ่งไหม้ไปไม่นานด้วย โอเคครับเราไปกันต่อ ฝั่งนี้ไหม้แต่ฝั่งนี้ยังไม่ไหม้ ดีที่ดับไฟทัน พอขับมาอีกแล้วก็มาเจอสามแยก ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน แต่ใน GPS เมื่อกี้เห็นคร่าวๆว่ามันไปทะลุกันเหมือนเดิม เราก็ต้องไปทดลองมั่วดู เพราะว่าเหมือนทางไปนาเลยนี่ฝั่งซ้ายแต่ฝั่งขวา เหมือนทางหลัก แต่คิดว่ามันน่าจะจดกันเหมือนเดิมแหละแต่เราเลือกทางขวาดีกว่าเราไปกันครับ อ้าวมาถึงตรงนี้ทางไปทางไหนล่ะ ทีนี้ คลื่นโทรศัพท์ก็ไม่มี อ้าว ไปทางนี้ทางนั้น โอ้โห เอาไปทางนี้แล้วกันอ่ะ คลื่นโทรศัพท์ก็ไม่มี สวยแล้ว แล้วไปนี่ก็ไปหนองกวงนั่นบ่ครับ ครับ ตรงไปนี่คือไอ
ไปเรื่อยๆ
อ๋อทะลุทางลาดยางสิครับ ขี้ดินเขานี่เหรอวะที่ <laughs> อ๋อถ้าออกขวาไปวังโพ้นนั่นบ่ครับถ้าออกซ้ายไป หนองกวาง เพราะว่าอยากทดลองเส้นทางว่าน้ำตกผาเอียงมันสอดทะลุไอ้น้ำตกตาดโตนได้ยังไงผมก็เลยสอดเอา ต้องตรงไปนี่คือกันแล้ววะที่ เคยหลายครั้งแล้วครับแต่ว่าอยากรู้เส้นทางนี่ซื่อๆครับ ก็เลยอยากมาลองเส้นทางนี่ เดี๋ยวถ้าอย่างใดเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อแล้วตามที่แม่บอกแล้วครับไปเส้นนี้เนาะ โอเคครับขอบคุณครับ ครับ เมื่อกี้ถามแม่ข้างทางแกบอกว่า บ้านสี่แยกตรงที่ถามรถอีแตน ถามแล้วเขาเรียกว่าตรงนั้นเขาเรียกว่าหมู่บ้านสี่แยก ชื่อหมู่บ้านสี่แยก ไฟฟ้าไม่มีแต่มีผู้ใหญ่บ้าน น่าไปตรวจสอบดูเนาะ บ้านสี่แยกหลายหลังคาอยู่ว่างั้นครับ เดี๋ยวทริปหน้าโอกาสหน้าเดี๋ยวเราค่อยไปก็แล้วกันครับ ตอนนี้เอาทริปนี้ให้มันจบก่อน <laughs> โอ้โหเส้นทาง อย่างกับบ้านเราสมัย ที่ยังไม่พัฒนาเลย ได้อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะ นี่เราเริ่มจะเห็นเสาไฟฟ้าแล้ว ทีแรก อยู่ข้างในไม่มีเสาไฟฟ้า แต่มีทางเข้าไป ข้างใน แถวนี้คนก็สัญจรทำ สับปะรด ทำสับปะรดทำสวนยาง ทำป่ามัน เดินทางมาไกลพอสมควรเราก็เจอกับคอนกรีตแล้วครับ นี่ เรากับเจอกับทางคอนกรีตแล้ว เริ่มพัฒนาเข้าหมู่บ้านแล้ว แถวนี้มีแต่สวนยางครับแถวนี้ แล้วเราก็มาถึงสามแยกไปตาดโตนแล้วครับ นี่ไปตาดโตน นี่ไปเมืองชัยภูมิ แต่ว่า ภารกิจพลาดนิดนึงบ้านหินหนีบไม่ได้ไป ก็ทริปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ นี่น่าจะทำคอนกรีตใหม่มั้งครับ ปล่อยรถไหลลงมาจนถึง ลาดยาง ทางนี้ไปน้ำตกตาดโตน ทางนี้ก็เข้าเมืองชัยภูมิ แล้วทีนี้เราจะกลับหนองบัวแดงเราจะกลับทางไหน มีให้เลือก กลับทางบ้านสระ แล้วก็กลับทาง ราชภัฏชัยภูมิ แล้วแต่อารมณ์ โอเคครับ เมื่อกี้บอกทางผิดนิดนึงครับ ที่ว่าทางเข้าเมืองชัยภูมิกับน้ำตกตาดโตน ทางเข้าบ้านหินหนีบบอกผิดนิดนึง เลยมาประมาณ 3-4 กิโลมันถึงจะเป็นน้ำตกตาดโตนแล้วก็ไปเมืองชัยภูมิตรงนี้นี่เอง จำผิดที่นิดหน่อยฮะแต่ว่าใกล้ๆกันนะประมาณ 3-4 กิโล 5 กิโลประมาณนี้ ปล่อยรถไหลลงมา ก็จะประมาณนี้ นี่ฮะ ถ้าขับเลยมาตรงที่ผมขี่มาจากน้ำตกผาเอียงมันก็จะมาทะลุนี่ได้เหมือนกันแต่ต้องออกมาอีกนิดหนึ่ง 3-4 5 กิโลประมาณนี้ นี่ก็ไปตาดโตน นี่ก็เข้าเมืองชัยภูมิ นี่ฮะเข้าเมืองชัยภูมิ ใช่ไหม